สวัสดีครับเพื่อนๆ มาครับ สาระความรู้ในมื้ออาหารวันนี้นะครับ กินแล้วก็อย่าให้สูญเปล่า ให้เกิดประโยชน์เกิดความรู้ด้วยนะครับ มา วันนี้อาชัยอยากจะพูดถึงเรื่องของ ฟู้ดเอนไซม์นะครับ ฟู้ดเอนไซม์คือสิ่งที่มีประโยชน์อย่างหนึ่งที่อยู่ในอาหาร แต่ว่ามักจะอยู่ในอาหารสดนะครับ โดยธรรมชาติมักจะอยู่ในอาหารสด ยกตัวอย่างเช่น ถั่วพลูเนี่ย มันนอกจากสารอาหารวิตามินแร่ธาตุเนี่ย มันก็จะมีตัวฟู้ดเอนไซม์นะครับ ทีนี้ถ้าเราเอาถั่วพลูไปลวก พอลวกแล้วเนี่ยเราเอามากินเนี่ยฟู้ดเอนไซม์จะหายไปเลย แต่ว่าโปรตีนที่ยังมีอยู่ก็อยู่นะ แคลเซียมที่อยู่ก็อยู่นะฮะ วิตามินบางตัวที่ไม่ถูกสลายในความร้อนก็ยังอยู่นะครับ สารอาหารหยาบๆหลายชนิดยังอยู่ แต่ที่ละเอียด สารอาหารขนาดเล็กที่เรียกว่าเอนไซม์เนี่ยนะครับ มันสูญสภาพได้เร็วมากในความร้อนที่ประมาณสัก 50 กว่าองศานี่ก็ไปแล้ว เวลาเราใช้ความร้อนปรุงอาหารเนี่ย มันเกิน 6-70 องศาอยู่แล้วครับ ไปถึงเป็นร้อยนะ มันก็เลยทำให้การสูญเสียฟู้ดเอนไซม์ออกไปนะครับ ทีนี้ฟู้ดเอนไซม์มีประโยชน์ยังไงนะครับ ฟู้ดเอนไซม์นะครับจริงๆอ่ะในร่างกายเราต้องสร้างเอนไซม์มาทำปฏิกิริยาหลายอย่างในร่างกายเยอะมาก แต่ทว่านะครับ การที่ร่างกายเราอะนะมันสร้างเอนไซม์ออกมาเนี่ย อันนี้มันคือความสามารถของร่างกาย และความสามารถนั้นมันจะน้อยลงในทุกๆวันครับ เราความเสื่อมของเซลล์เรามากขึ้น พออายุเลยประมาณสัก 26 27 ไปอะครับ ไปแตะ 30 เนี่ย ทุกคนจะสร้างเอนไซม์ได้ลดลงนะครับ พอเอนไซม์ลดลงความแข็งแรงทุกอย่างจะลดลงนะครับ เพราะเอนไซม์เป็นตัวเขาเรียกว่าทำปฏิกิริยาหลายอย่างให้สมบูรณ์ ทีนี้พอเอนไซม์ในร่างกายเราลดลงเนี่ย เราสามารถที่จะเฉลี่ยเอนไซม์เข้ามาช่วยร่างกายได้ ซึ่งจะได้จากอาหารสดๆนะครับ ทีนี้มันมีทั้งในพืชและในสัตว์ แต่ว่าในสัตว์อาจจะมีข้อเสียเปรียบอย่างหนึ่งคืออาจจะมีปรสิตหรือความเสี่ยงกับพวกไวรัสหรือแบคทีเรียที่อันตรายได้เยอะมากกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นพืชพันธุ์ธัญญาหารที่เป็นพืชผักผลไม้สดเนี่ย พวกนี้มันจะปลอดภัยในเรื่องพวกนั้นมากกว่านะครับ ทีนี้เวลาที่เราเลือกกินในมื้ออาหารนี่นะครับ ถ้าเรากินแค่โปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันแร่ธาตุนะครับ แต่เราขาดเอนไซม์เนี่ยนะครับ เท่ากับตัวเร่งปฏิกิริยาที่ทำให้หลายอย่างสมบูรณ์เนี่ยมันลดลง ทีนี้ในมื้ออาหารเราจึงควรจะได้รับเอนไซม์ในอาหารทุกๆวันนะครับ นอกจากที่สดแล้วนะครับ สิ่งที่ตายแล้วจะมีเอนไซม์ได้ไหม ได้ ถ้าสิ่งที่ตายแล้วถูกเอาไปเลี้ยงให้แบคทีเรียเติบโตหรือราเติบโต แล้วรากับแบคทีเรียจะปล่อยเอนไซม์ออกมา อย่างเช่นถั่วนัตโตะอย่างเงี้ยนะฮะ ต้มไปแล้วเอนไซม์ตายหมดแล้ว แต่พอแบคทีเรียเข้าไปกิน เข้าไปย่อยสลาย มันก็จะสร้างเอนไซม์ออกมา เพื่อย่อยสลายเอนไซม์นั้นก็จะอยู่ในอาหารนะครับ อาหารกลุ่ม fermentation จึงเป็นอาหารที่ ให้เอนไซม์ที่สูงมากเลยเพราะมันสร้างอยู่ตลอดเวลานะมันสร้างไม่หยุดนะฮะอันนี้มันจะสร้างอยู่ที่ตอนที่มันเติบโตหรือว่าอยู่ในต้นมันใช่ไหมพอเราเด็ดออกมามันก็หยุดสร้างนะมันก็ไม่สร้างเพิ่มนะแล้วมันจะค่อยๆหายไปพอมันเริ่มเหี่ยวเริ่มแบบ ถูกดึงน้ำออกไปอะไรเงี้ยตามอายุเวลาใช่ไหมแต่ไอ้กลุ่มพวกนี้ มันเป็นเอนไซม์ที่มันสร้างทวีคูณขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นอาหารซินไบโอติกเนี่ยนะครับอาชัยก็จะเอามากินนะครับเราก็ได้เอนไซม์เยอะแล้วก็ได้จากธรรมชาติด้วยวิตามินแร่ธาตุนะครับนี่แหละครับความสำคัญคือเอนไซม์เนี่ยเวลากินแล้วอย่าให้ขาดถ้าเอนไซม์คุณไม่ขาดคุณจะเป็นคนแก่ช้าลงนะครับ